สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ของเพื่อนๆลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นะคะ ขอให้ทุกคนทำใจให้สบายๆ เราจะมาขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าเจ้าชะตาของท่านที่ผ่านเข้ามารับชมคำทำนายทุกท่าน และโปรดอนุญาตเปิดทางเปิดกระแสจิตให้พิมพ์ได้เชื่อมต่อกับท่านได้ และได้รับรู้ถึงสถานการณ์ อดีตปัจจุบันอนาคต สื่อสารออกมาผ่านทางหน้าไพ่ทุกๆสำรับที่พิมพ์จะใช้ทำนายณเวลานี้ตอนนี้ด้วยนะคะ มาเช็คพลังงานรายเดือนกันนะคะ เพื่อนๆลัคนาราศีสิงห์ความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างในเดือนนี้ โอเค พลังงานในเดือนนี้ของเพื่อนๆลัคนาราศีสิงห์ ตัวคุณเองมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ มีเสน่ห์ดึงดูดผู้คนมากมาย ทางคำพูดนะคะ มีเสน่ห์ทาง บุคลิกหน้าตา มีชื่อเสียง หรือว่าเป็นคนที่ มีเพื่อนเยอะ สังคมรายล้อมรอบกาย เป็นคนเข้าสังคมเก่งอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ ตัวคุณดูเป็นคนที่ชิลๆเนาะ ดูเป็นคน อิสระ รักอิสระในตัวเองสูง เป็นคน ง่ายๆ อะไรก็ได้ไปเรื่อยๆ แบบบางคนก็กลายเป็นคนแบบว่าโสดสวย โสดหล่อประมาณเนี้ย มุ่งเน้นกับการเก็บตังค์นะคะ การสร้างตัวตน การมองหาอนาคตของตัวเองเป็นหลัก การหาความมั่นคงของตัวเองเป็นหลักนะคะ ตัวตนของคุณ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่ได้ยึดติดกับเรื่องราวของความรักสักเท่าไหร่นะ ไม่ได้แบบ ถือว่าจะต้อง คือเอาจริงเอาจังหรือว่าเฮิร์ตหนักเหมือน ในเดือนนี้นะคะตามพลังงานหน้าไพ่ไม่รู้พลังงานของใครแต่คือมันไม่ได้เหมือนแบบ ที่ดูมาของราศีอื่นนะคือพลังงานนี้ดูเป็นอะไรที่มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ คืออยู่กับตัวเองก็ไปได้แบบชิลๆมีก็ได้ไม่มีก็ได้กลับเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่เข้า มีคนที่คอยอยากจะเข้าหา มีคนที่อยากทำความรู้จักมาต้องตาต้องใจคุณมาชอบ ความที่เป็นตัวของคุณ การที่คุณแสดงออกไปเต็มที่ในรูปแบบที่เป็นตัวของตัวเองทำให้คุณมีเสน่ห์ทำให้หลายคนอยากรู้จักเพื่อนฝูงสังคมก็ ชื่นชอบนะคะกับความสดใสกับความเป็นตัวของคุณเองโดยที่เพราะว่าคุณไม่ได้มีความทุกข์ความเครียดความเศร้าอะไรเลย ในเรื่องของ ปัญหาความรัก ที่มองอยู่เนี่ยนะคะมันมีแค่ คุณนิ่งๆอยู่กับเรื่องราวของความรักคือไม่ค่อยกระตือรือร้นที่จะ คือมีก็ได้ไม่มีก็ได้มีก็ดีคือไม่มีก็ได้ประมาณเนี้ยคือแบบว่าถ้าเข้ามาแล้วทำให้คุณต้องเครียดทำให้คุณต้องรู้สึก ถูกผูกมัดหรือว่ามาจำกัดขอบเขต ของการเป็นอิสระของตัวคุณคุณเป็นคนที่ชอบความสนุกสนานความร่าเริงนะคะ มองว่าคุณเองก็คงจะไม่ได้สนใจ คงจะนิ่งไปเลยกับใครที่เข้ามา ก็เป็นคนที่ค่อนข้าง เรียกว่าสบายๆในเรื่องราวของความรักนะคะแล้วก็ ไพ่ The Tower Tower เนี่ยพิมมองว่ามันน่าจะเป็นปัญหาเดี๋ยวนะ ไม่น่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับความรักแต่จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงิน ดูไพ่ความรักมีแต่เรื่องเงินเลยนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับ ขอขยาย Tower หน่อยนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณกังวลใจที่คุณติดขัดกับมัน มีโอกาสที่คุณจะได้เจอคนที่เข้ามาจีบคุณอะมีอยู่แล้วนะคะที่มองเห็นก็คือมีอยู่แล้วแหละคนที่จะเข้ามาจีบคุณ หนึ่งในนี้อาจจะเป็น มีมากกว่าหนึ่งด้วยซ้ำนะคะที่เข้ามาแล้วคุณก็ยังไม่รู้สึกว่าคุณจะเลือกใครจริงจังคือคนหนึ่งก็เป็นคนที่คุณรู้สึกดี อีกคนหนึ่งก็เป็นคนที่ทำให้คุณมีชีวิตที่ดี <laughs> คือแบบ มีคนมาคนหนึ่งก็แบบแสดงความจริงใจคนหนึ่งก็มีของขวัญของกำนัลอะไรมาให้มากมายมาซื้อใจคุณมากมายแต่ คุณก็เหมือนเลือกไม่ถูกนะคะระหว่างคนที่เรารู้สึก มากๆแต่ก็ แต่มันต้องรอ แต่ว่ามันจะต้องรอก่อน เพราะว่ามันยังไม่มีความมั่นคง เท่าไหร่ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาดูไพ่ Oracle นะคะ คุณเฝ้ารอคอยความรักที่มันจะเป็นรักที่มันพัฒนาไปได้ คุณน่าจะไม่ได้มองหารักระยะสั้นอีกต่อไปแล้วในชีวิตของคุณ อยู่ในช่วงเวลาที่มุ่งมั่นเพื่อที่จะหาเงิน มุ่งมั่นเพื่อที่จะสร้างความมั่นคงในอนาคตแล้วนะคะ เป็นอะไรที่คุณไม่ได้ตามหาความรักที่มันไม่จีรัง ถ้าคุณจะมีรักอีกครั้งหนึ่ง คุณฝันไปถึงการแต่งงาน คุณฝันไปถึงการอยู่กันแบบมั่นคงแบบจริงจัง ความรักแบบที่ฉาบฉวยแบบที่มาๆแวบๆไปๆเนี่ย คุณน่าจะไม่ได้สนใจตรงนี้เลยทำให้คุณเป็นคนที่ ค่อนข้างเลือกอยู่นะคะ แล้วก็พิจารณาคนได้ อย่างยาวนานเช่นเดียวกัน คือดูไปเรื่อยๆ แล้วก็ตัวคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในเรื่องของการใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายในเรื่องของทางบ้าน ภาระค่าใช้จ่ายบางสิ่งบางอย่างที่ตัวคุณยังจำเป็นจะต้องจัดการปัญหาตรงนี้อยู่ ยังจะต้อง ทำให้คุณ ต้องโฟกัสที่เรื่องนี้มากกว่าในความสัมพันธ์แบบนั้น ความรักของคุณเนี่ย คนที่เข้ามาจีบคุณก็จะเป็นคน หรือคนที่คุณคุยด้วยก็จะเป็นคนที่เรียกว่า อยู่ห่างกันออกไปได้ หรือว่าเจอกันบ้างเป็นครั้งคราว หรือว่าไม่ได้เจอกันเลย คุยกันเฉพาะในโลกออนไลน์ คุยกันไปแบบแค่คลายเหงา แค่แก้เครียด แต่ว่าคุณก็ยังไม่ได้จริงจังอะไรในเรื่องของความรัก ประมาณว่า เอาความมั่นคงของตัวเองมาก่อนนะคะ ก็มีโอกาสที่คุณน่ะจะได้เจอแหละคนที่จริงจัง แต่ว่าด้วยความมีเสน่ห์ของคุณมันทำให้หลายคนนะคะที่เข้ามาสนใจในตัวคุณ บวกกับตัวคุณยังมี หน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบอยู่ด้วยนะคะ ก็เลยในเรื่องราวของความรักมันยังดูนิ่งอยู่ในเดือนนี้ของเพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์ เรามาดูไพ่คนที่มีอิทธิพลกับคุณนะคะ คนที่มีอิทธิพลกับคุณฝั่งตรงข้ามของคุณนะคะ เขาเป็นใครเขารู้สึกยังไง มันรักทางไกล มีโอกาสเป็นรักทางไกลสูงมากๆที่คุยกันในโลกออนไลน์ แล้วก็ อยู่แบบไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ แบบ ไปไปกลับๆเจอกันบ้าง ส่วนมากก็ไม่ได้เจอกันเลย ส่วนมากจะอยู่ทางไกลด้วยหน้าที่การงานด้วยภารกิจบางอย่างนะคะ ที่จะจำเป็นจะต้อง ต่างคนต่างมีหน้าที่อยู่ห่างไกลกัน เขาเองก็ เขาก็ มุ่งมั่นนะคะ ทำงานสร้างตัวตนเช่นเดียวกันกับคุณเลยนะคะ สร้างฐานะสร้างตัวตนความมั่นคง ในความ แบบว่าสร้างความมั่นคงในอนาคต ถ้ามีการพูดคุยกันหรือว่าวางแผนที่จะเจอกันหรือว่าวางแผนที่จะแต่งงานกับคนทางไกลเนี่ยพี่มองว่าพวกคุณสองคนอยู่ในช่วงที่เหมือน ไม่ได้กดดันกันเท่าไหร่เหมือนต่างคนต่างปล่อยให้อีกฝ่ายทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อวันนั้นที่เราจะได้มา ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน คนคนนี้ก็ทำงานหนักนะคะเรื่องการงานการเงินของพวกคุณ ความรักมันก็เป็นความรักที่เข้าอกเข้าใจกัน รักทางไกลแน่ๆนะคะ บางทีอาจเป็นต่างชาติต่างภาษาหรือว่า อย่างที่บอกไม่ได้อยู่ใกล้กัน มีพลังงานของ การเป็นเนื้อคู่ คุณเป็นเนื้อคู่กันที่ในรูปแบบที่จะบอกว่าอยู่ด้วยกันแล้วรวยอะ เพราะว่าต่างคนต่างขยันทำมาหากินมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีความมั่นคงในความรู้สึกให้ซึ่งกันและกันได้ดีมากๆ หากว่าคุณได้คบกัน กับคนในลักษณะที่พิมพ์พูดถึงมานี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนของคุณ หรือเปล่านะคะ หรือคนที่คุณจะเจอในอนาคตก็ตามแต่ แต่ มันจะเป็นคนที่คุณจะได้แต่งงานในอนาคตนี่แหละ <laughs> แน่ๆนะคะ ที่คุณจะได้คู่ที่เป็นเหมือนคุณเลยอะค่ะ มีความเข้าอกเข้าใจ แต่ว่าเขาจะดูอบอุ่นนะ เขาจะดูอบอุ่น ดูเหมือนห่างไกลกัน แต่เขาจะไม่ทำตัวเหมือนว่าห่างหาย ไม่ทำตัวให้คุณรู้สึกว่ามีช่องว่าง ไม่ทำตัว ให้คุณรู้สึกระแวงนะคะ คือเป็นความอบอุ่นใจให้เขา ให้คุณรู้สึกว่าคุณยังมีเขาอยู่เสมอๆ ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ ประมาณนี้ เป็น น่ารักนะคะแล้วก็ คุณก็จะมองเห็นถึงความมั่นคงนะคะ ของเขาแหละ มีโอกาสด้วยที่จะเป็นคนใหม่ที่จะเข้ามานะคะ เพราะว่า อันเนี้ย นอกจากเรื่องงานมันก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ด้วยนะคะ กับคนทางไกล สักคนหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวสิ่งที่เฝ้ารอคอย สิ่งที่มุ่งหวังคาดหวังอะไรก็แล้วแต่ที่คุณสองคนเนี่ยนะคะ มัน make money กันหนักมาก ต่างคนต่างมีเป้าหมายในชีวิตนะคะ ร่วมกัน ดีนะคะ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลย แล้วก็เป็นเนื้อคู่กันด้วย ซึ่งเป็นเนื้อคู่ที่ น่ารัก อยู่ด้วยกันแล้วรวยนะคะ ยิ่งถ้าวันไหนที่คุณได้เจอกันหรือได้ลงเอยกันและ ด้วยกันเนี่ยนะ มันจะเป็นอะไรที่ส่งเสริมกันได้ดีมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของการเงิน ทั้งการเงินการงาน คือจะเป็นคนที่เป็นคู่ที่มั่งคั่ง เป็นคู่ที่สุขสบายนะคะ รวย นะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่ Oracle นะคะ โอเค ความรักครั้งนี้มันอาจจะมีอุปสรรคเกี่ยวกับระยะทาง อุปสรรคเกี่ยวกับหน้าที่การงานหรือเวลาที่แตกต่างกัน เวลาที่ไม่ตรงกันนะคะ บางครั้งก็จะมีช่วงที่ ไม่ได้ติดต่อกัน หรือติดต่อกันยากลำบาก หรือว่า ไม่ค่อยได้เจอกัน ไม่ค่อยมีเวลา ซึ่งกันและกัน แต่ว่ามันก็ยังอยู่ในความเข้าอกเข้าใจที่ดีนะคะ ยังต่างฝ่ายยังมั่นคง แล้วก็ ยังเชื่อใจซึ่งกันและกันได้อยู่นะ ก็คืออย่างที่พิมบอกทุกคนคือให้ความสบายใจกันนะคะ ก็ยังเป็น ความรู้สึกดีๆ เป็นกำลังใจที่ดีให้กันเสมอมาถึงแม้มันจะมี ช่วงที่ ติดต่อกันบ้าง ไม่ได้ติดต่อกันบ้าง ก็แต่ว่าต่างคนก็ต่างรู้ว่าเขามีหน้าที่มีภาระที่เขาจะต้องรับผิดชอบที่เขาจะต้องทำ คือต่างฝ่ายต่างเข้าใจนะตรงเนี้ยตรงกันนะคะ ประมาณนี้ กว่าจะได้เจอกันที บางคนก็คือนานเลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรามาดูไพ่นางฟ้า ความหวัง ความทรงจำ Come together ก็คือใดๆแล้วนะคะ มันเกิดเป็นความผูกพันอะเนาะ มันเกิดเป็นความหวัง ความคาดหวังที่เคยฝันกันไว้ ที่เคยคุยกันไว้ สิ่งที่ เคยตกลงกัน หรือที่วางอนาคตกันไว้ มันเป็นความหวังที่มันเป็นจริงได้นะคะ มันเป็นความหวังที่มันเห็นปลายทางจริงๆ มันไม่ใช่ความหวังลมๆแล้งๆ มันไม่ใช่สิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปได้ตามนั้นนะคะ บางคนน่ะ คือ ถ้าเป็นฝ่ายเฝ้ารอคอยอีกฝ่ายหนึ่งให้ประสบความสำเร็จ มันก็จะประสบความสำเร็จในเร็วๆนี้นะคะ คือพวกคุณจะได้แบบ ร่วมแรงร่วมใจกันอีกครั้ง จะได้กลับมา คือเหมือนได้สู้ไปด้วยกันนะคะ มันจะมีช่วงเวลาที่ ทั้งสองคนจะได้ ก้าวไปพร้อมกัน เดินไปพร้อมกัน ได้ หมดเวลาที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ ได้อยู่ขยับเข้ามาใกล้กันมากขึ้น ได้กระชับความสัมพันธ์กันมากขึ้น แล้วก็ได้ตัดสินใจลงเอยอยู่เคียงข้างกันและกันมากขึ้นนะคะ แต่ว่าไพ่ Memory เนี่ยที่มันขึ้นมาณตรงเนี้ย หากครั้งหนึ่งคุณได้เคยขาดการติดต่อกับคนในลักษณะที่พิมพ์พูดมา หรือว่ามี relationship หรือความสัมพันธ์ที่คล้ายๆกับพลังงานนี้นะคะ แล้วมันยังอยู่ในความทรงจำของคุณอยู่ตลอดเวลาเลย แต่มันยังเป็นความทรงจำที่ดีนะคะ เป็นความทรงจำที่ดีซึ่งกันและกัน แล้วก็มันมีโอกาสที่ มันจะได้หวนกลับมาเป็นจริงกับสิ่งที่คุณวาดหวังไว้เช่นเดียวกัน หวนกลับมา ต่อมาเขาเรียก มาเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายค่ะ มาเชื่อมมาต่อกัน เพื่อให้มันสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนจิ๊กซอว์ที่หายไปเนาะ ชื่อเรื่องนะคะ ประมาณเนี้ย เหมือนตัวคุณแบบ สิ่งที่คาดหวังมันใกล้จะสำเร็จทุกที มันสำเร็จได้ อันนี้คือชุดเจ้าสาวนะคะ ทุกคนดูดีๆ อันนี้มันคือชุดเจ้าสาวที่ เหมือนแบบ คือสีบริสุทธิ์ รอคอยความรัก รอคอยความฝัน รอคอยความคาดหวังอย่างไม่ย่อท้อ แล้วมันก็สำเร็จนะคะ ตามนั้นเจอแสงสว่าง เจอสิ่งที่สวยงามรออยู่เบื้องหน้า นะคะ เก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้เป็นความทรงจำดีๆของคุณนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่มัน เกิดขึ้นในชีวิตที่มันเกิดขึ้นกับคุณแล้ว มันคือ เหมือนทุกการต่อสู้ของคุณมันไม่สูญเปล่า เหมือนทุกการต่อสู้ของคุณมัน คือมันเป็น ผลตามมา คือเหมือนเราได้ดอกเบี้ยเหมือนเราได้ดอกเบี้ยคืนนะคะ เหมือนเราได้โบนัส ได้ดอกเบี้ยจากสิ่งที่เราเพียรพยายาม จาก การรอคอยที่เราอดทนมาตั้งนาน แล้วเราประสบผลสำเร็จ เราได้ในสิ่งที่เรา คาดหวังไว้ประมาณนั้นน่ะนะคะทุกคนประมาณนี้ โอเค จบแล้วความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นะคะ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จในความรักความสัมพันธ์ ถ้าเกิดว่าเจอคนที่ไม่เข้าใจกันเจอคนที่ไม่ซื่อสัตย์ เจอคนที่ไม่ได้ไลฟ์สไตล์เดียวกันกับเรา ก็ขอให้ออกไปได้ แต่โดยดีคือขอให้หลุดพ้นนะคะ อย่างจิตใจที่เข้มแข็งทรงพลัง ขอให้ทุกคนได้เจอกับคู่บุญคู่บารมี เป็นคู่ที่ อยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่า ความรักที่จริงจังจริงใจนะคะ คนโสดเองก็ขอให้ได้สมหวังดั่งใจคิด คนมีคู่อยู่แล้วนะคะ ขอให้มีความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ เป็นพลังงานบวกซึ่งกันและกัน ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตามนะคะ การรับชม คอมเมนต์นะคะ กดถูกใจเป็นกำลังใจที่ดีให้กับพิมพ์เสมอมา พิมพ์เองก็ขออยู่ตรงนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ ทุกๆลัคนาราศี ชาวสองเองก็เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ